อ้าวซ้อมก่อนหวัดดี <coughs> บริหารลิงก์กันเออขอถือหนังสือสักเล่มได้ไหมไม่มีหนังสือแล้วมันรู้สึกไม่อุ่นใจอ่ะ อืมถือหนังสือแล้วก็ไขว้หลัง เอ้า เอ้าทำไมผมตัวเล็กอ่ะเฮ้ย เอ้ากลายเป็นคนจิ๋วไปแล้ว อะไรอ่ะเขาไม่ใช่ เขาไม่ใช่ตัวแค่เอ้าอะไรวะ โดนสาปเหรอนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยโอโลไกเหรอโดนนะ ว้าว้า อะไรวะ ไอ้ไอ้มองไม่เห็นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันด้วยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย อ้าเฮ้ย ช่วยฉันด้วยเฮ้ย อะไรอ่ะอะไรขึ้น ฉันเห็นคนเดียวเหรอ นี่เธอ
อะไรเหรอ
เมื่อกี้เธอเห็นอะไรแปลกๆก็เปล่า
อ๋อฉันเห็นเหมือนกันนะ
เธอเห็นเหมือนฉันเหรอ
ใช่
เอ๊ะมันคืออะไรอ่ะ
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันน่ะอาจจะเป็นเวทมนต์ลวงตาน่ะ
เอ๊ะมีเวทมนต์งั้นด้วยเหรอ
น่าจะนะว่าแต่นายชื่ออะไรเหรอ
น่ากลัวชะมัดเลย เออฉันลืมชื่อตัวเองไปแล้วเมื่อกี้
<laughs>
โอ้โทษทีฉันเดเวนชายเธอล่ะ
อ่าฉันเซเลน่าฟิลิป
สวัสดีครับคุณเซเรน่าอยู่ปีหนึ่งหรือเปล่า
ใช่ฉันอยู่ปีหนึ่ง
ไอ้ นี่เมื่อกี้ไม่มีใครอยู่กับฉันเลยฉันกลัวมากเลยล่ะ
ไม่เป็นไรนะ
เมื่อกี้หัวฉันไปโผล่อยู่บนกำแพงด้วยบนเพดานนู่น
เมื่อวานก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นรอบหนึ่งอะ
เฮ้ย ฉันจะไม่มาที่นี่ตอนกลางคืนหรือว่าตอนอยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว
<laughs>
น่ากลัวชะมัดเลย
ไม่เป็นไรนะ
มันจะมาอีกไหมอะเซเรน่า
น่าจะมาอีกนะแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อะ
ที่มัน <laughs> เอ๊ะมันยังจะมาอีกเหรอ
เออ ใช่ เออ raven ฉันขอเออเลขจดหมายนายหน่อยได้ไหมอะ
พอแล้ว อ๋อได้สิอ๋อฉันฉันเข้ามา หนึ่งสองสามวิชาละมั้ง
โอ้ยเก่งจังวันนี้เออนายได้เข้าปรุงยาไปยังอะ
อ๋อฉันว่าจะเข้าวันนี้ล่ะ
โอ้ยฉันก็ว่าจะเข้าวันนี้ไปด้วยกันไหม
อ๋อดีเลย
โอเคไว้เจอกันนะ
โอ้ยเออเธอเธอไปส่งฉันหน่อยสิ
อ่าได้ได้ได้
ขอบคุณนะฉันกลัวมากเลยล่ะ
ไม่เป็นไรอย่ากลัวนะ
ตรงนี้แหละตรงนี้ฉันโดนตรงนี้แหละ
หรอ
ตอนแรกอยู่ดีๆเหมือนฉันเดินไปแล้วเหมือนทางมันก็ขยายใหญ่ขึ้นน่ะแต่เหมือนฉันจะตัวโลตัวเล็กลงแทน
ใช่ ตอนแรกฉันก็ตัวเล็กลงแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นแล้วอยู่ดีก็ลอยออกไปข้างนอกเพดานเลยอะ
เฮ้ เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรน่าจะเป็นแค่ภาพลวงตาน่ะพอไปฉันขยับตัวก็กลับมาเป็นแบบเดิมน่ะ
อ๋อขอบใจมากนะเซเรน่า
ไม่เป็นไร
อยากเจอพวกดารินคนอื่นๆบ้างจังเลยแต่ส่งจดหมายไปไม่เคยมีใครออนเลยอะ อยากได้อะฉันอยากได้ชุดที่เท่มากผู้ใหญ่ใจดีซื้อชุดให้ผมหน่อยได้ไหมผมอยากหล่ออยากเท่อยากเฟี้ยวสวัสดียูเจน
อ่ะฉันกำลังเขียนจดหมายหานายเลย
เอ๋เขียนทำไมอ่ะ
ฉันนึกว่านายจะไม่รู้ว่าฉันอยู่ส่วนไหนของบ้านอ่ะจริงๆฉันไปซ้อมมาแล้วน่ะที่ลานพิธีน่ะอืมมีคนช่วยฟังเต็มเลยน่ะ
ว้าว
ฉันประมาทสุดๆน่ะ
ฉันก็อยากเล่นมั่งจัง
เอ๊ะเอาสิ
อ้อนฉันเล่นไม่เป็นน่ะฉันอาจจะต้องหาคนสอนก่อนนะ
ฉันว่านายเล่นเป็นอ่ะ
เอ้ยฉันเล่นเป็นได้ยังไงแล้ว
ใช่สวัสดีค่ะอันนี้รุ่นพี่หรือเปล่าหรือว่ารุ่นเพื่อน
เซราฉันเคารพนี่
อ่า อ่าผมเป็นรุ่นพี่ฮะ
เคารพหนีเซล่าเหรอ
อ๋อใช่เพราะเราอยู่ปีเจ็ดน่ะ
อ๋อ โอ้
สวัสดีเด็ก
สวัสดีค่ะรุ่นพี่
อืม เออน้องๆมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าฮะ
เปล่าค่ะเห็นรุ่นพี่เหมือนเล่นหมากรุกกันอยู่ช่วยสอนพวกเราเล่นได้ไหม
ผมเล่นไม่เก่งนะแบบว่า raven น่าจะเล่นเก่งกว่านะ
ๆเอ๋ฉันเหรอ
เพื่อนผมเขาเป็นเซียนหมากรุกนะแบบว่าเป็นตัวแทนบ้านไปแข่งเลยนะ
นี่นายจะโยนอะไรมานายถามฉันก่อนดิ
โอ้ นอนเร็ว
อ๋อแต่เด็กๆไปเรียนวิชาปรุงยากันยังนะ
อ้าวไปมาแล้วครับ
เอ
เอ๋มันยากไหมน่ะปีนี้น่ะนี่เราจะไม่บอกเขาหรอกว่าเราเราอยู่ปีหนึ่ง
ขายบลูเบอร์รี่ไหมเดี๋ยวฉันจะขายให้
ฉันว่าแบบนี้ก็ดีนะ
โอ้
เอ๋
นายพูดว่านายจะคายเหรอ
แต่ฉันรู้สึกไม่ดีนะฉันขอยกความผิด
ใช่
ชูนายจัดการเพื่อนนายหน่อยนะ
ทั้งหมดให้นายแล้วกันนะยูจิน
นายจะเฉลยก็ได้นะ
ว่าชูเขาไม่สนใจหรอก
อ๋อ นั่นนั่นเป็น
เธอ
นายพูด
หน้าที่
แกล้งเขา
ว่าอะไร
นายนะโอ้เดี๋ยวฉันว่าฉันอยากเข้าห้องน้ำเดี๋ยวฉันมานะไว้เจอกัน
บ่อยนี่
ไม่เคยแกล้งชูสัก
นี่นายจะตามฉันไปฉี่เหรอยูจินยูจินนายตามฉันมาทำไม
ไปด้วยนะ
ไม่ต้องไปเดี๋ยวไปเฉลยก่อนเดี๋ยวเขาหาว่าเราเป็นคนไม่ดี
ไม่หรอกเดี๋ยวสักวันเขาคงรู้นะ
ฉันให้ไม่เกินวันนี้หรอก
ก็ถูกคือหน้าเราเหมือนรุ่นพี่ด้วยซ้ำน่ะ
อืมหมายถึงหน้านายน่ะเหรอ
ไอ้ หมายถึงเราน่ะ
หมายถึงหน้านายนั่นแหละ
หมายถึงเราน่ะ
หมายถึงหน้านายนั่นแหละ
ใช่ไหม
เอ้า
อ๋อสวัสดีเอเลียส
และสวัสดี
แบบ
raven
อืมวันนั้นตกลงนายบินขึ้นได้หรือยังอะฉันเจอเอเลียสตอนที่เขาบินขึ้นไม่ได้ด้วยนะ
วุ่นวายจังหวะฟู
อ๋อฉันบินขึ้นได้แล้วแต่ต้องใช้เวลาอยู่สักพักเลย
อ๋องั้นเหรอที่จริงแล้วฉันบินขึ้นได้หลังจากนั้นแต่ฉันลงไม่เป็นฉันก็เลยมาบอกนายไม่ได้นะโทษทีนะ ชึบเออ ไปเลย แล้วมันลงยังไงวะ มันขึ้นเป็นอย่างเดียวด้วยลง ลงหน่อยทำไงดีอ่ะ
เออไม่เป็นไรเลยเพราะว่าเออฉันมันมีเพื่อนที่บินไม่ขึ้นหลายคนเลยเออแล้ว raven ไปเรียนวิชาอะไรมาหรือเปล่าวันนี้
อ๋อวันนี้ฉันรอเรียนแค่ปรุงยานะ
โอ้งั้นก็แปลว่าเราก็เรียนเหมือนกันหมดเลย
ก่อนอะไรหรอ
รุ่นพี่ปีเจ็ด
อุ้ย
อ๋อปีเจ็ดแล้วเหรอ
อุ้ย
เอิ่มพวกเราขอสอบถามชื่อรุ่นพี่ได้ไหมคะว่าเอิ่มรุ่นพี่ชื่ออะไรกันบ้างเผื่อเวลาแบบ
เขาเขาแนะนำตัวแบบนั้น เมื่อกี้เพิ่งเล่นเกมกับรุ่นพี่ไป
เจอ วิชายากๆจะได้มาถามนะคะ
รุ่นพี่เขาแสบกาสอง
หรือว่า เวลามีปัญหาอะไรก็จะได้วิ่งมาหารุ่นพี่ปีสูง
ให้
ฮะ
เออ
อ๋ออ๋อเออจะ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 คิดว่า
เขาชื่อ raven อะเขาชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่า
raven อะ
โอ้รุ่นพี่เรเวน
รุ่นพี่ raven
ได้เลยค่ะ เอ่มศาสตราจารย์บอกไว้ว่าถ้ามีปัญหาใดให้วิ่งมาหารุ่นพี่ปีสูงเพราะฉะนั้นรุ่นพี่เป็นปีที่สูงที่สุดที่เคยเจอเพราะฉะนั้นเตรียมตัวไว้ได้เลยนะคะเรด้าจะพา
เอ๊ะแต่
สู้ๆนะเรเวน
ปัญหามาให้เอง
แต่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 ฉันก็จบแล้วน่ะคงช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะ
อ่ะ ผมยูจีนนะ
โอ้สวัสดีค่ะคุณยูจีน
ฮะ
รุ่นพี่ปีเจ็ดอีกหนึ่งคน แล้วอีกคนนึงล่ะคะ
หยุดขยี้ดิ
เออเออผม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 มาทักทายรุ่นพี่เหมือนกันนะครับ
เอ๊ะ เอาโอเค
เอ้า
ได้เลย อันนี้รุ่นพี่ปีเจ็ดแล้ว ช่วยเอ่มแนะนำวิชาปรุงยาหน่อยได้ไหมคะ แล้วก็วิชาแปลงกายที่ทุกคนบอกว่ายากแสนยากนะคะ แบบ เห็นว่ามีคนผ่านแค่สี่ห้าคนเองที่ได้โอน่ะ
สู้ๆนะเรเวนวันนี้นายก็ไปเรียนปรุงเออแปลงกายมาน่ะ
เออเออฉันรู้สึกปวดท้องมากเลยโยจินแล้วไม่มีแรงพูดเลยฝากนายต่อหน่อยเนาะ
เอ๊ะ
โอ้รุ่นพี่แม็กซีนมาพอดีเลยรุ่นพี่รู้จักรุ่น
อื ม
เออ
พี่ปีเจ็ดสองคนนี้ไหมคะเขาแบบว่าเขาแบบว่ามาแจกของให้พวกเราด้วยค่ะรุ่นพี่
อ่าโอ้สวัสดีฮะ
ไม่อยาก
อ๋อสวัสดีครับรุ่นพี่ปีเจ็ด
โอ้สวัสดีฮะ
ต้องนั่งที่พื้นเหรอครับรุ่นพี่จะได้
เอ๊ะ
คือเป็นการเคารพรุ่นพี่นะครับ
อ๋อ พวกเราต้องคลานเข่าเข้าไปหรือเปล่าคะรุ่นพี่แม็กซีน
เออ ไม่ต้องนะเรา
นั่นสิครับรุ่นพี่
เราเป็นนักเรียนเหมือนกันอ่ะ
หยุดนะ
อ๋อ
ว่าแต่รุ่นพี่ชื่ออะไรเหรอครับ
ฉันพารุ่นพี่ไอริสมาอีกคนน่ะ
อ่า
โอ้
รุ่นพี่ไอริส
รุ่นพี่ไอริสที่เป็นปีสามใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เดี๋ยว
อ๋อ
ใช่
หยุด
รุ่นพี่ไอริสเอ่มรู้จัก
ผม
หยุด
รุ่นพี่ปีเจ็ดสองคนนี้หรือเปล่า
หยุดเดี๋ยวนี้
ผมชื่อบุ๊ก
คะ
ใช่
น่ะ
แบบ
มีรุ่นพี่
ชื่อบุ๊ก
อ่ะ
ปีเจ็ดสองคนนี้
แก่จังเลยนะ
ใช่เขา
ด้วยใช่
ใครกับใครบ้างนะ
มาแจกการ์ดกบให้พวกเราด้วยนะ
ใช่ ใช่ฮะ
เราต้องคลานเข่าเข้าไปหรือเปล่านะ
อ๋อรุ่นพี่บุ๊คครับเดี๋ยวผมไปรุ่นพี่เพื่อนเพื่อนปีสองของผม
พวกเราได้มาแล้วค่ะแบบว่าได้มาหนึ่งใบ
นายมาทำอะไรตรงนี้นายไปนายออกไป
รุ่นพี่ไอริสลอง
และได้เป็นการ์ดระดับ
ฉันปวดท้องอยู่นายออกไป
ลองคุยดูไหม อ๋อไม่ได้ขายแค่คุยว่ารุ่นพี่สองคนนี้เป็นรุ่นพี่ปีเจ็ด
อะไรนะล่ะ
นายบอกเขาว่าเราอยู่ปีเจ็ดอะเรเวน
นายนั่นแหละไม่บอกเฉลยนะ
เอ๊ะ
อ่ะฉันบอกนายแล้วฉันบอกนายแล้วว่าให้พูดไปตั้งแต่แรกนะ
เออ เอ๊ะ เหมือนรุ่นพี่เคยพูดเรื่องนี้แล้วนะ
ฉันเหรอ
ยินดีที่รู้จักรุ่นพี่นะครับผมเคารพรุ่นพี่มาก
ไม่ใช่
เอออืมเหมือนกันฮะว่าแต่
เนี่ยเห็นไหมรุ่นพี่ไอริสเขากำลังไปคุยกับ
เราชื่ออะไรนะ
แม็กซีนครับแม็กซีน
รุ่นพี่ปีเจ็ดแล้วรุ่นพี่ไอริสไปคุยกับเขาสิ
โอเคฮะ
จะได้รู้ว่าเขาอยู่ปีเจ็ดนะ
อืมแม็กซิน
จริงค่ะตั้งแต่เกิดมารุ่นพี่ยังไม่ยังไม่เคยได้คุยกับรุ่นพี่ปีเจ็ดมาก่อนเลยนี่เป็นครั้งแรกที่ได้
ก็
ใช่ฉันก็ยังไม่เคยเลยนะปกติแล้วรุ่นพี่ปีเจ็ดจะแก่ตายไปก่อนนะ
พบเลย โอ้
โอ้แก่ตายแล้วเหรอครับเอาเดี๋ยวเรื่องนี้จะต้องไปเอาไปอยู่ในห้องนกรู้ด้วยหรือเปล่านะ
เออ เออ ใช่สิเพราะว่าเราจะต้อง
ก็มีรุ่นพี่ปีเจ็ดมาเยี่ยมที่ยังไม่ได้แก่ตายไป
ใช่
ใช่เรา
ก่อน
เขาเป็นแบบบุคคลอายุยืนยาวมาก
จะต้องเชิดชูในห้องนั้น
โอ
เลยนะถ้าเกิดเขาเป็น้รุ่นพี่ปีเจ็ด
โอ้ จริงค่ะปูชนียบุคคล
เพราะนายนั่นแหละเพราะนายนั่นแหละ
วอร์ดเลย
แห่งบ้านเราโอ้ขอพ่อ
เออ ก็คงไม่ได้พูดถึงเรานะ
ฉันบอกให้เฉลยไปตั้งแต่แรกแล้วนายบอกว่ายังก่อนยังก่อนนี่
จริงแล้วเป็นอะไรที่มัน หายากมากเลยถ้า
ไปแจ้งอาจารย์คีดี
เออ
เซราเธอ
กว่าฉันเพิ่งรู้ว่ามีปีเจ็ดอยู่
เอ๊ะ
เธอรู้
ในบ้านเรา
เอ๋
ชื่อรุ่น
ด้วย
ฉันว่าไม่ต้องหรอกนะ
พี่เขาใช่ไหมเราเอาไปย่อลงใน
อืมอย่าดีกว่าฮะ
ใช่ใช่
ห้องนกรู้ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
อ๋อศาสตราจารย์มีเรื่องมากมายในห้องนก
ผมก็เป็น น่าจะไม่มี
รุ่นพี่เรเวน
รู้แล้วนะ
ฮะ
อ่า
จำได้ขึ้นใจเลยล่ะ
ตามนั้น
<laughs>
หยุดได้ไหม ฉันไม่ไหวแล้วฉัน
ใช่แค่ได้ยิน
ทนความ แค่นี้ไม่ไหวนะ
อดทนอีกนิดนะพวกนายเพราะว่าใกล้จะเช้าแล้ว
แล้วศาสตราจารย์ใหญ่ต้องรู้ด้วยไหม
โอ้
ฉันแค่
นี่มันจะไปถึงศาสตราจารย์ใหญ่แล้วนะจะว่าเรามอบตัวก่อนไหม
และ ว่าการที่ศาสตราจารย์ใหญ่รู้ก็คงจะไม่เป็นไร
เอ่อ
สงวนไว้
ใช่ควร
อืม
นายนั่นแหละ
ให้ใครมารู้นะ
เพราะว่าเราเป็นคอนอะคำโกหก
ว่า
ไม่ได้แน่นอน
ประกาศอีกสองนาทีจะมีการอ่านข่าวที่ห้องนกรู้
โอ้
โอ้
ถ้านักเรียนอยาก
เอ๊ะ
เออเออเออ
จะมาฟังสามารถลงมาฟังกันได้นะคะ
ต้องเป็นข่าวรุ่นพี่ปีเจ็ดแน่ๆเลยชูรีบไปกันดีกว่า
เออใช่ใช่เราต้องเอาเรื่องนี้ไปแจ้งศาสตราจารย์ทีนะ
ใช่อย่าลืมข่าวเรื่องรุ่นพี่ปีเจ็ดที่ยังไม่ตาย
ทวิงเกิลทวิงเกิล
ใช่
ต้องไปบนเส้นทางสายแม่มดมืดมน มันเรื่องอะไรกันวะ ฉันจดหนี้แค้นครั้งนี้ไว้นะยูจิน
เออสู้ๆนะ raven
เอาฉันให้นายโอกาสนายสารภาพกับศาสตราจารย์
แต่ว่า
เอาวันนี้ออมฉันอยากจะ ฝึกซ้อมนะฉันอยากจะมีความสามารถเยอะๆนะ
ถ้างั้นเราก็ไป musical ด้วยกัน
อืมแต่ฉันร้องเพลงไม่ค่อยเก่งนะ
แล้วแสดงเก่งหรือเปล่า
ไม่อ่ะฉันแบบ
มันมีแสดงด้วยเหรอ
ฉันใส่ซื่อน่ะเออการแสดงมันคล้ายๆกับการหลอกนะฉันก็เลยไม่ค่อยเก่งอะ
อืมเป็นงั้นเอง
อืมนายก็รู้นี่ว่าฉันโกหกไม่ค่อยเก่งนี่นะ ได้ยินไหม
ได้ยิน
ได้ยิน
ชัดเจนไหม
ชัดเจน
เอาใหม่แล้วกันนะ โทษที วันที่พิเศษ ไม่ต้องพิเศษ ไม่ต้องรีบร้อนให้ปวดหัว อย่าไปไหนไกล อยู่กันใกล้ๆอยู่กันแบบนี้จะได้ ไหม ไม่ต้องมีของขวัญใดๆไม่ต้องมีคำพูดมากมายแค่ตื่นนอนด้วยกันดูดฝุ่นด้วยกัน ดูหนังด้วยกันทำกับข้าว เค เอฟ ซี ดื่มไวน์ด้วยกัน หัวเราะด้วยกัน เรื่องธรรมดาธรรมดาแต่พิเศษเพราะเธอ ปะราปะราเปา ปะราปะราเปา อืม อ้าวเป็นไงบ้างนะ
เพราะมาก
เอ๋จริงเหรอ
โอ้ใช่เพราะมากเลยอ่ะ
อืม
เยี่ยมหนานายไม่เขิน
ว้าว
ฉันชอบมากเลย
แล้ว raven
เอาจริงเหรอ
นะ
ฉันว่าฉันยังสั่นๆอยู่เลยนะเอาขอโทษนะ
ฉัน เลย
ขอขัดจังหวะสักครู่พอดีว่าฉันจะไปนอนแล้วนะพวกนาย
ว่าไง เอ้า ทำไมนอนเร็วจังเลยอ่ะ
อ๋อเพราะว่า อีกาต้องนอนเร็วน่ะ
แต่นายเป็นหมูนะ
เอ๋นายว่าไงนะ
เอาเปล่าฉันหมายถึงอาเจียนอ่ะ
หาเปล่า
อ๋อ
ใช่
นะ
อืม
หายละหมูมาร์ติน
โอ้
หมูมาติน
เลย ไม่ใช
ใช่
่
เอ๋หมูมาติน
ไม่ใช่
หมูมาติน
โอ้อย่าเว้ย
<laughs>
อย่าไปเชื่ออาเตีย
ถ้างั้นฉันขอไปนอนก่อนนะพวกนายหมูมาตินกับเอาสิ
เอ้า
ออเฟีย
ออเฟีย
อัลเฟีย อืมอัลเฟีย จันทราสวัสดิ์นะ
จันทศาสตร์
แล้ว เค เอฟ ซี คืออะไรน่ะ
มันเป็นไก่ทอดชนิดหนึ่งน่ะ
ฉันเพิ่งรู้นะว่าไก่ทอดมีหลายชนิด
อืม ก็อย่างเช่นชนิดหาดใหญ่ ชนิดวิเชียรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อืม
สวัสดีครับคุณเค
ตรงไปเลี้ยวขวาน่ะดีน่าเรเวนรีบวิ่งเลยเรเวนเดี๋ยวเรียนคาถาไม่ทันนะ
อ๋อ ขอบคุณครับ ตรงไป
ตรงไปเลี้ยวขวา
ตรงไปเลี้ยวขวาขอบคุณครับ
ใช่ตรงไปเลี้ยวขวาต่อแถวเลยน่ะบ๊ายบาย
ขอโทษครับ ผมขอนั่งด้วยได้หรือเปล่านะ
ฉันว่างอยู่นะ นายนั่งได้เลยนะ
อ๋อขอบคุณครับ
ได้สิ
ได้เลยได้เลย
เออ
เร็ว
ปึ๊บ
ๆอ่ะไหนๆคุณอ b บริสก็อยู่ตรงนี้แล้ว ดิฉันขอรบกวนคุณอ b บริสหน่อยได้ไหมคะ ดิฉันขอให้คุณอ b บริสโชว์สักอืมหนึ่งคาถาได้ไหมคะ โชว์เจตจำนงที่มั่นคง เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กๆได้ไหมคะคุณอ b บริส
อืมคาถาไหนดีนะที่พอจะเหมาะกับ situation นี้ Incendio
เอ๊ะน่ากลัว
นั่นแหละคือตัวอย่าง
พีเกิน
โอเคค่ะ ก็คลาสเรียนวันนี้ก็ถือว่าจบสิ้นเพียงเท่านี้แล้ว
ขอบคุณ
เอาละเด็กๆออกมาเข้าแถวหน้าห้อง
ขอบคุณครับ
เพราะฉันต้องไปส่งพวกเธอมิฉะนั้นพวกเธอจะถูกหักคะแนนบ้าน
อ้าว
อืม ไม่มีอะไรทำเลยนะ
ไม่หรอเหมือนกันเลยเนาะ
แล้วเราไม่น่ารีบเรียนเลยเนอะ
อืมไม่น่าทีเบียเลยเนาะ
ว่าแต่เพื่อนในบ้านไปไหนหมดน่ะ
เอ๋เมื่อกี้ฉันเห็นเขาเดินลงไปข้างล่างกันนะ
งั้นเราก็ไป
เอ๊ะนายนี่เป็น extrovert เหรอว่า
ฉันได้อันนี้มาด้วยฉันให้นาย
แอเหรอ
แบมือนะ
เอ้ย อะไรวะมันคืออะไรอ่ะอี
<laughs>
นายแค่เห็นทำไมอยู่เจน
ฉันนึกว่านายชอบสัตว์วิเศษอ่ะ
ใครมันจะไปชอบหนอนกันเล่า
มันเป็นสัตว์วิเศษอ่ะ
มันไม่ใช่สัตว์วิเศษมันเป็นหนอนอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดี
ใช่รุ่นพี่เรเวนปีเจ็ดหรือเปล่า
เอ๋เราจำคนผิดละมั้ง
เรเวนปีหนึ่งเหมือนกันใช่ไหม
เรเวนปีหนึ่งใช่
<laughs> นี่นี่มาดูมาดูเอ่มเพื่อนเซราไหมใช่ใช่เพื่อนเซรากำลังจะไปออดิชั่นน่ะ
โอไลออนเหรอ อ๋อ
นี่ไงออนออนเซราหาผู้ชมมาเพิ่มอีกหนึ่ง
โอไลออนหวัดดีอ๋อตอนแรกฉันว่าฉันจะไปเหมือนกันนะเห็นยูจินบอกว่าจะไปด้วยนะ
ไปสิ
เซราก็ไปดูได้นะแต่เซราออดิชั่นไม่รอดหรอกเพราะว่าแบบว่าเวลาเซราร้องเพลงทีไรทุกคนแบบว่าเดินหนีทุกที
เอ๋ขนาดนั้นเลยเหรอ
สวัสดีนะ
โอ้
อ๋อ มาตินผู้มารยาทดี
จันทราสวัสดิ์เอ่ม
เอ๊ะ
เราเคยพบกันหรือเปล่านะ
สวัสดีฉันมาตินมาตินฮันเตอร์เอดิเคสนะ
คุณเอนดิเกต
นี่ฉันว่ามาตินก็ได้นะ
โอ้
เรียกว่าหมูมาตินก็ได้
เยี่ยม
ฮะ
โอเค เอ่มคุณหมูเอ่มเรา
ไม่ใช่
หมูมา
ชื่อเซ
ไม่ใช
ติน
รา
่
คุณหมูมีเอิ่มยากจัง เออเราชื่อเซรานะเซราฟิน่าไววันสปายเรียกเซราเฉยๆก็ได้สนใจมาเป็นผู้ชมเอ่มเอ่มการแสดงของออนออนหรือเปล่า
โอ้ อ้อนอ้อนใครอ่ะ
ออนออน
โอ้
อ่อน
เดี๋ยวฉันต้องไปข้างล่างแล้วล่ะ
โอ้โชคดีค่ะ
ๆอ๋อไว้เจอกันมาติน
อ่าไม่เจอกันนะ ไว้เจอกัน
ขอบคุณเธอ ที่ทำให้รู้ว่าใจฉันยังมีอยู่ จากวันนี้ ขอให้เขาดูแลเธอให้ดี จะเก็บรักที่มี ไปรอให้ใครสักคนที่ยังต้องการ รักที่เคยให้กัน จะเก็บไว้ในความฝัน เสมอไป
สุดยอดเลยเนาะ
เรเวนคลอส่งเข้าประกว
พร้อมมาเลย
ด
แบบว่า สุดยอดอ่ะ
จริง
ฉันร้องไห้ตามเลยล่ะ พอเขาร้องแล้วฉันไม่อยากร้องเลยน่ะ
โอ้ยนายอย่ามาถ่อมตนนะ
อาจารย์พูดจริงๆน่ะ
เอาก็ลองดูก่อนเดี๋ยวพวกเราจะเป็น commentator ให้เอง
เมื่อตะวันลับลาฟ้าก็มองมืดมน ทนเงียบเหงา อ้างว้าง เมื่อเธอลาลับไกลกลับอุ่นไอไม่สาง ใจฉันค้างเคียงเธอ รู้หรือไม่ว่าภายในดวงตาสองนั้น ฉันได้พบความอบอุ่นใจ รู้หรือเปล่าว่าข้างในรอยยิ้มของเธอ ฉันแอบเผลอละเมอคร่ำครวญ อิ่มอบอวนอายอยากจะบอกสักคำ ฉันได้ถลำหัวใจ ตกอยู่ใน ความ รัก เมื่อตะวันนิทราฟ้าจะรอพบจันทร์ ฉันจะฝัน ถึงเธอ
ravenclaw ส่งเข้าประกวด
เอ๊ะจริงเหรอ
จริง นายก็จับมือกับอ้อนๆไปด้วยกันเลย
ไอ้ฉันเขินจังเลย
โอ้โหเพราะชะมัด
อ๋อยังยัง
ยังอะ
อ๋อโทษที
นี่เธอแย่งมุกฉันนะฉันหลังเล่นเลย
ปาดได้ปาดแหละแบบว่าใครเร็วใครได้
เอ๋ร้ายกาจ
นามสกุลว่าพิมพ์ดีลูก
เรเวนนายต้องลุกแล้วหรือเปล่า
มาเล่าให้ฟังท่อนฮุกท่อนฮุก
อ๋อได้
ท่อนฮุกท่อนฮุกท่อนฮุกไปกาละครั้งหนึ่งในตอนนี้ผมนั้นป ห้าได้เจอกับครูครูวาสนาบอกว่านี่คือหนังสือภาษา
เอ้าเอ้า
ที่หนึ่งคือลิสวันเข้าใจพวกนักเรียนหัวไวแสดงว่าครูสอนดี
ไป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 
แล้วก็ข้างข้าวใช่ไหมนักเรียนทุกคนตั้งใจสะกดพร้อมกันตามครูไป R A T รักหนู
อืมสวัสดีครับ raven shy จากบ้าน ravenclaw ครับ ปีหนึ่งครับ เมื่อตะวันลับลา ฟ้าก็มองมืดมน ทนเงียบเหงา อ้างว้าง เมื่อเธอลาลับไกล กลับอุ่นไอไม่สาง ใจฉันค้างเคียงเธอ ขอบคุณมากครับ
เออ นี่นาย นี่นาย นายได้เพิ่งร้องเสร็จอะเมื่อกี้ที่นายร้องมันคือเพลงอะไรอะ
เออชื่อเพลงว่าฉันจะฝันถึงเธอนะ
ฉันจะฝันถึงเธอโอเคขอบคุณมากนะ ฉันชอบนายร้องมากเลยอะ
เออเออขอบคุณนะ
โอเค ไม่เป็นไร
คุณลืมเปิดเอฟเฟกต์
เอาละวันนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้เดี๋ยวมันจะยามวิกาลแล้วเทอมเท่านี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะซาตานจ้า
ว่าดีเซล่า
เอา หวัดดีรอบที่ สิบสาม
แม้เธอก็พูดเกินไปนะเซร่าฉันเพิ่งหวัดดีครั้งที่
เกินไปเหรองั้นหวัดดีรอบที่สิบสอง
ห้าเอง ครั้งที่ห้าเอง
อ๋อ
อ๋อ
เรเวนฉันเบื่อเราไปหาอะไรทำกันไหม
เอ๊ะเธอจะเธอจะไปหาอะไรทำงั้นเหรอ
ใช่ฉันแบบว่าเราพวกออสการ์จนจะหลับอยู่แล้วฉันไม่มีอะไรจะทำเลย
อ๋อแล้วเธออยากทำอะไรอ่ะ
มีอะไรให้ฉันทำไหม
ฉันชอบอ่านหนังสือน่ะ
อันนั้นก็พอรู้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปอ่านในคาบเรียนอยู่แล้วอะตอนนี้หาอย่างอื่นทำดีกว่า
เอ๋เออเนาะ
อืม
อืมเขียนหนังสือไหมเขียนหนังสือฉันชอบเขียนหนังสือนะ
เราลองอยู่ห่างจากหนังสือสักเอ่อครึ่งชั่วโมงดีไหมอ่ะ
เอ๋แต่เราเป็นบ้านนกรู้จอมฉลาดนะ
เราสามารถเรียนรู้ได้จากสิ่งอื่นที่ไม่ใช่หนังสือนะแบบว่าการเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการลงมือทำใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอาหนังสือให้มันอยู่ในคลาสเรียนก็พอ
เอ๋เธอว่างั้นเหรอ
ใช่ฉันรู้แล้วฉันมีเกมมาให้นายเล่นเรเวนตามมานี่
เกม กูจะได้นอนไหม
ชื่อเกมว่า
อืมชื่อเกมว่า
หลับตาครั้งเดียวก็ไปโผล่ห้องบำบัดได้
ฉันว่าเกมนี้ไม่ค่อยน่าเล่นเลยนะ
นายยังไม่เคยเล่นใช่ไหมเซราเคยเล่นแล้วครั้งหนึ่งแบบว่ากระพริบตาทีเดียวก็ไปอยู่ที่ห้องบำบัดได้ไงก็ไม่รู้อ่ะ
เอ๋
เนี่ยแค่เดินลงไปเนี่ย
ฉันว่าคนดีๆเขาไม่เล่นเกมนี้กันหรอกนะ
อ้าวเรเวนบอกว่าเซราเป็นคนไม่ดีเหรอ
ไม่ฉันไม่ได้พูดอย่างนั้นฉันหน่อยฉันแค่บอกว่าคนดีๆเขาไม่เล่นกันน่ะ
แล้วคนดีๆเขาเล่นอะไรกันล่ะเอางี้งั้นเราเปลี่ยนจากเกมแบบว่าตกลิฟต์เป็นเกมแบบเดินเข้ากองไฟดีไหม
ฉันว่านั่นมันไม่ใช่เกมแล้วล่ะ
อืม เอาแล้วนายเคยเดินเข้ากองไฟเหรอ
ไม่น่ะถ้าฉันเคยเดินก้าวคองไฟฉันก็ไม่ยืนตรงนี้แน่นอนเลยอะ
นายรู้ได้ยังไงนายยังไม่เคยลองเลยอ่ะ
แต่ฉันก็เห็นศาสตราจารย์อาเบเลียสเผาซาตานสเวนมอดไหม้กลางห้องวิชาคาถาเลยฉันก็รู้แล้วล่ะ
แต่ศาสตราจารย์ก็ยังอยู่ดีนี่แปลว่าไม่เป็นไร
ฉันเห็นเขาพะงาบลงไปกับพื้นทีนึงด้วย
อาจจะง่วงนอนหรือเปล่า
แต่คนในคลาสเขากรี๊ดกันใหญ่เลยนะ จะว่าไปแล้วฉันว่าฉันจะงีบซะหน่อยอะเซล่า
ใช่ โอ้ยทำไมทุกคนถึงชอบหนีเข้าหอนอนกันไปหมดเลยเซราเบื่อ
เอ๋ก็วันนี้เราเรียนทั้งวันเราก็ต้องพักผ่อนบ้างสิเซล่า
เอาแล้ววิชาสมุนไพรที่ดาเวนบอกว่าจะไปกับเซราล่ะ
เดี๋ยวเรเวนตื่นนะเรเวนแค่งีบแป๊บเดียว
คนสุดท้ายที่พูดแบบนี้กับฉันฉันไม่เจอเขาอีกเลยในโรงเรียนอ่ะ
ก็โบนะเป็นพวกขี้โกหกไงเรเวนเป็นเด็กดีเป็นกู๊ดบอย
โอ้ยเออชะมัดเซราโดนทิ้งทุกทีต้องส่งจดหมายหาเพื่อนทุกคนที่ฉันมีแล้วล่ะเพราะฉันเหงาไม่งั้นฉันจะหลับจริงๆนะ
เอาฉันว่าเธอเอาไปไปนอนบ้างไหมล่ะแล้วค่อยๆตื่นมาเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืมเรเวนไปเถอะเซราจะอยู่คนเดียวแบบเหงาเหงาแบบแบบว่าไม่มีเพื่อนคุยแล้วก็นั่งหลับบนโซฟาไปคนเดียวเอง
โอเคเซล่ามาเจอกัน
อ้าว